พูดใหม่สิยังไง
ทำไม
มันรู้สึกยังไงมันขำ
มันขำ
แล้วยังไง
แต่มันภูมิใจไงที่ยู
มันเป็นยังไงขำแล้วภูมิใจเป็นยังไงเล่าดิ
ก็คือที่ยูล้มลงไปใช่ป่ะแล้วยูก็แป๊บเดียวยูก็ลุกขึ้นมาร้องเพลงแล้วก็ทำอะไรต่อได้อ่ะ
อ่ะอันนั้นคือภูมิใจ
เออแต่มันก็ขำ
แล้ว part ของความขำคือความขำยังไง
ขำแต่ดีใจ
อืม <laughs> อยู่ขำที่ไอ้ร่วงลงไปเว้ย
เฮ้ย no
มันขำคือขำขำคือไอ้ลงไปละเฮ้ยขำว่ะตลกตกเวที ว่ะ
no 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 ไม่ใช่ฉันสงสารสงสารก่อนแล้วพอเห็นยูลุกขึ้นมาแล้วเขารู้สึกว่าความภูมิใจเป็นอย่างนี้ <laughs>
ส่งเสียงดังๆอีกรอบหนึ่งนะครับ